สกุล กัญญาภัค รีวิวฉีดวัคซีนซิโนแวคขณะเป็นลมพิษ โรคเพียบ ลิ้นหัวใจรั่ว-ภูมิแพ้และไมเกรน อีกหนึ่งดาราสาวที่เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อย สำหรับสกุล กัญญาภัค สาวหมวยสุดแซ่บ แฟนของพระเอกหนุ่มแบงค์อาทิตย์ พร้อมทั้งออกมารีวิวผลหลังฉีด เพราะในขณะที่ไปฉีด เธอนั้นเป็นลมพิษทั้งตัว และเป็นคนที่มีโรคประจำตัว ลิ้นหัวใจรั่ว-ภูมิแพ้และไมเกรนล่าสุด สกุลได้เผยว่าได้ไปฉีดวัคซีนซิโนแวค และยืนยันว่าที่ออกมาพูดไม่ได้ พี อาร์ หรือโดนจ้างใดๆ ใครจะฉีดหรือไม่ฉีดก็แล้วแต่ แต่มารีวิวเผื่อคนที่สนใจเอาไปชั่งน้ำหนักหาความรู้เพิ่มเติม ในขณะที่เธอไปฉีด เธอเป็นลมพิษทั้งตัว ขึ้นเยอะและบวมมาก ซึ่งเธอก็ได้ปรึกษาหมอที่ให้คำปรึกษาอยู่ที่นั่นว่าลมพิษขึ้นเยอะแบบนี้ฉีดได้ไหม ซึ่งหมอก็พูดตรงกับน้าของเธอ ซึ่งก็เป็นหมอเหมือนกันว่า ลมพิษฉีดได้ ผลข้างเคียงจากวัคซีนจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่คนจริงๆ ซึ่งหลังจากฉีดวัคซีน หมอจะให้นั่งดูอาการ สามสิบ นาที หากใครเกิดอาการแพ้ จะมียาที่ฉีดช่วยอาการแพ้หนักจากวัคซีนตอนแรกเธอยอมรับว่ากลัว เพราะเป็นคนที่มีโรคประจำตัวหลายอย่าง ทั้งลิ้นหัวใจรั่ว ลมพิษ ภูมิแพ้และไมเกรน รวมถึงเป็นคนที่นอนดึกทุกวันและกินน้ำน้อยมาก ไม่มีอะไรที่พร้อมในการรับวัคซีนเลย แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจฉีด เพราะคิดว่าถ้าเธอเป็นโควิด โอกาสเชื้อลงปอดและตายได้ง่ายมาก เพราะว่ามีโรคประจำตัวเยอะมีเพื่อนหลายคนบอกว่าอย่าฉีดเป็นห่วง แต่ก็มีอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นหมอ เป็นผู้ใหญ่ เขาก็บอกว่าฉีดได้ เขาก็มีข้อมูลทุกอย่างมายืนยัน แต่โดยส่วนตัวไม่ชอบฟังใคร อะไรที่มันลองเองได้ก็คือจะลองเอง แล้วผลออกมาก็คือไม่มีอาการอะไรเลย นอกจากหิวมาก ซึ่งมันอาจจะเป็นอาการปกติอยู่แล้ว และมีคอแห้งที่เห็นได้ชัดสำหรับเข็มที่สอง เธอจะไปฉีดอีกทีในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้หากในอนาคตมีวัคซีนตัวอื่นให้เลือก ก็สามารถไปฉีดได้อีก ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความสบายใจของแต่ละคน แนะให้ดูตัวเอง หาความรู้ หาหมอประจำตัว เพราะที่ออกมาพูดตรงนี้ ไม่ได้มาโน้มน้าวให้ใครอยากจะไปฉีด แต่มาพูดเพราะส่วนตัวก็รอมานาน อยากฉีดมากนอกจากนี้สกุล เธอยังบอกอีกว่าลมพิษที่ขึ้นมากอยู่ณขณะนั้น หลังจากที่ฉีดวัคซีนไป ลมพิษยุบจางลง ซึ่งปกติจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเธอฉีดสเตียรอยด์เท่านั้น แต่นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัว และสำหรับคนที่ถามว่าเป็นลิ้นหัวใจรั่ว ไปฉีดไม่เป็นอะไรใช่ไหมคือเธอไม่สามารถรับประกันได้ว่าคนที่เป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วเหมือนกัน ไปฉีดแล้วจะไม่เป็นอะไรเหมือนกันหรือเปล่า ทางที่ดีควรปรึกษาหมอประจำตัว หรือหมอหลายๆทางดีกว่าว่าตนไม่สามารถ confirm ได้จริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด